สามสอง สวัสดีครับ ก่อการบุญพบกันอีกแล้วทอดกฐินวันที่ สิบหก ตุลาคมปีนี้ที่วัดเขาขี้เหล็กแก่งคอยเหมือนเดิมครับ เอ่อปีนี้ เอ่อ การสร้างโบสถ์ต้องเริ่มได้แน่นอนเอ่อคงทราบดีแล้วว่าเหตุที่ช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าศาลาเก่าที่ที่เป็นที่ที่โบสถ์จะต้องลงน่ะ ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สร้างศาลาใหม่โดยเงินทำบุญของท่าน จัดการซื้อของเองพระปลูกกันเองดูแลกันเองคุมงานกันเองในราคาไม่ถึงล้านบาท ได้ศาลาหลังใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วก็ทำประโยชน์ได้ทุกอย่างเท่าที่กิจของสงฆ์จะทำได้ที่ก็เกิดเป็นปริมณฑลที่จะสร้างโบสถ์ได้ โบสถ์ก็ลดขนาดลงจากเดิมนิดหน่อยเพราะว่าของแพงขึ้น เราได้การลดขนาดโบสถ์การสร้างโบสถ์ใหม่อย่างสวยงามเนี่ยโดยอาจารย์เผ่าสุวรรณศักดิ์ศรีซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติรุ่นเดียวกับผม ท่านออกแบบสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งสถาปัตยกรรมนะไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือหอประชุมนะ สถานที่สำคัญสำคัญต่างๆใน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็โบสถ์วัดต่างๆหลายต่อหลายแห่งที่ท่านทำไว้งานของท่านมีประจักษ์มาก ก็มาช่วยโบสถ์ออกมาสวยงามมากครับปีนี้ทอดกฐินเสร็จครับเนี่ยเราเริ่มลงมือสร้างโบสถ์ได้แล้วคุณสมมาตรซึ่ง เป็นผู้ก่อตั้งคนหนึ่งก็ไปได้ช่องทางดีมาได้ผู้คนมาช่วยแล้วก็รับปากว่าถ้าแม้นว่าเป็นไปตามที่คิด โบสถ์จะไม่เสร็จภายในหกปีอย่างที่ผมว่าไว้จะกลายเป็นเสร็จภายในสามปี มาพบกันให้ได้แล้วทำบุญให้ได้นะครับกับก่อการบุญ เชิญคุณสร้างโบสถ์วัดเขาขี้เหล็กวันที่สิบหกตุลาคมที่จะถึงนี้เคยติดต่ออย่างไรเคยทำบุญอย่างไรติดต่อเข้ามาได้เลยและ เท่าที่เป็นไปได้หรืออยากให้เป็นไปได้ก็คือว่าอยากขอเชิญท่านไปดูสถานที่และไปดูศาลาที่เราสร้างขึ้นในเงินของพวกคุณ ต้นไม้ต้นไร่ที่เราไปปลูกไว้บนเขาลูกนั้นบนวัดเก่าๆและสวยงามขนาดไหนไปชมกันครับเราไปทอดกฐินแล้วให้เห็นถึงเงินที่เรารับเข้ามา ได้ไปดูบัญชีที่ท่านฝากเงินเข้ามาแล้วใช้จ่ายอย่างไรทุกบาททุกสตางค์ยังอยู่เหมือนเดิมอะไรที่จ่ายทำบุญก็จ่ายมีบัญชีเรียบร้อยเงินเรามีปีนี้สี่ล้านโดยประมาณเราได้ใช้ไปล้านหนึ่งนะแสดงว่าเคยมีไว้ห้าล้านเท่าที่ท่านทำบุญมาภายในเวลาสามปีปีนี้ถ้าได้มาอีก สักล้านหรือสองล้าน บทเดินทางไปจนถึงจบภายในสามปีได้ครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันที่วัดเขาขี้เหล็กวันที่สิบหกตุลาคมวันอาทิตย์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอบพระคุณครับ